ไม่รู้ว่านักแสดงไปเอา energy มาจากไหนอยากได้ energy ของนักแสดงมาสักประมาณครึ่งหนึ่งมากเลยตอนนี้รู้สึก energy หมด ตลอดระยะเวลากว่า 3 ชั่วโมง เรียกว่าแทบไม่มีวินาทีไหนที่จะสามารถละสายตาจากการแสดงบนเวทีได้เลยนอกจากละสายตาไปอ่านซับไตเติลด้านข้างเวทีเนี่ยนะ แต่ energy ของนักแสดงและการแสดงบนเวทีเนี่ยนะครับก็จะดึงเรากลับมาโฟกัสที่เวทีอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ทำได้ยังไง มันเป็นอะไรที่มหัศจรรอหันกรันยอเหมือนที่จั่วหัวโปสเตอร์ไว้เลยครับทุกคน ฉะนั้นแล้วนะครับอยากให้ลองไปติดตามเรื่องนี้กันจริงๆครับอย่าได้พลาดเลยทีเดียวเชียว ขนาดน้องที่พาไปดูเป็นการดูละครเวทีครั้งแรกยังบอกเลยว่าสุดยอดจริง
ดีมากดีมากฟินมาก จะร้องไห้
ร้องไห้อะไรก่อน เกินเบอร์มากมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะ
Matilda the Musical เปิดการแสดงถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 นี้เท่านั้นนะครับ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ